สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนทุกคนด้วยเนาะ วันนี้ก็มาพบกันอีกครั้งนะครับ กับครูพีในวิชาวิทยาศาสตร์ คาบนี้นะจะเป็นเรื่องอะไรเดี๋ยวมารอดูกันเลยนะครับ เรื่องนี้นะครับก็เป็นเรื่องสุดท้ายของเราเนาะก็คือ การนำวัสดุที่ใช้แล้วกลับมาใช้ใหม่นั่นเองเนาะ จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรเนี่ยเดี๋ยวเรามา ดูกันเลยนะครับ เด็กๆเห็นคำนี้ไหมคำนี้อ่านว่าอะไร Reuse นะครับ reuse reuse เนี่ยแปลว่าอะไรครับ มีใครรู้บ้าง reuse แปลว่า การใช้ซ้ำนั่นเอง มีใครรู้บ้างว่าการใช้ซ้ำคืออะไร นะมีบางคนบอกว่าคือการ ใช้ซ้ำๆใช้บ่อยๆหลายๆครั้งเดี๋ยวดูนะครับว่าใช่ไหม จากการศึกษาเรื่องนี้ เป็นเรื่องเกี่ยวกับการใช้ซ้ำนั่นเองนะครับ ในสไลด์นี้เนาะ เดี๋ยว ครูอ่านให้ฟังเลยแล้วกันนะครับ ก็คือ ฉันจ่ายเงินเพื่อซื้อคอมพิวเตอร์ไปมาก ฉันคิดว่าจะช่วยครอบครัวประหยัดเงิน โดยต่อไปฉันจะใช้วัสดุและวัตถุต่างๆ ให้คุ้มค่าที่สุด ไม่ใช้เพียงครั้งเดียวแล้วทิ้ง ฉันจะนำกลับมาใช้ซ้ำๆ จนกว่าจะใช้ไม่ได้ อย่างเช่น กระเป๋านักเรียน กล่องดินสอ แก้วน้ำ ซึ่งสิ่งของบางอย่างเนี่ย ฉันสามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้โดยเปลี่ยนรูปแบบอย่างเช่นที่เราเห็นในภาพนะครับ ภาพนี้ ก็คือเป็นการนำกางเกงตัวเก่ากางเกงยีนเนาะที่อาจจะใส่ไม่ได้แล้วหรือคับนะครับ เอาไปทำเป็นกระเป๋าแทน หรืออาจจะนำขวดพลาสติกนะครับ มาทำเป็นกระถางต้นไม้เหมือนภาพนี้นะครับ ซึ่งการนำวัสดุที่ใช้แล้วกลับมาใช้ใหม่เนี่ย หรือว่านำวัสดุกลับมาใช้ซ้ำๆนะครับ เราจะเรียกว่าการใช้ซ้ำนั่นเองเนาะซึ่งเป็นการใช้วัสดุที่คุ้มค่าประหยัดแล้วก็ลดปริมาณขยะได้ด้วยนะครับ ครูมีคำถามนะครับก็คือ ในชีวิตประจำวันของนักเรียนเนี่ยมีการนำวัสดุที่ใช้แล้วกลับมาใช้ใหม่ยังไงบ้าง คิดออกไหม ดูตัวอย่างเมื่อกี้ก่อนก็ได้นะครับ ก็คือการนำกางเกงยีนที่เก่าหรือว่าไม่ใช้แล้วเนาะมาใช้ใหม่โดยการทำเป็นกระเป๋าใบใหม่เก๋ๆของเรานั่นเอง หรือไม่ก็ นำขวดพลาสติกเนาะที่ไม่ใช้แล้วอะ แทนที่เราจะทิ้งเราเอามาทำเป็นกระถางต้นไม้แทนนะครับ หรืออย่างเช่นใช้กระเป๋าผ้าไปร้านสะดวกซื้อก็ได้เนาะก็คือเป็นการ ลดการใช้พลาสติกนั่นเองเป็นการใช้กระเป๋าผ้าซ้ำๆนะครับแถมยังเป็นการลดขยะพลาสติกได้ด้วยนะครับ ซึ่ง การนำวัตถุหรือวัสดุกลับมาใช้เนี่ยมีประโยชน์ยังไงบ้างการใช้ซ้ำมีประโยชน์ยังไงบ้าง จำได้ไหม ก็คือมันเป็นการช่วยประหยัดแล้วก็ลดปริมาณขยะด้วยนะครับ อย่างเช่น เราใช้ขวดพลาสติกมาทำกระถางต้นไม้เนี่ย เราก็ได้กระถางต้นไม้ ฟรีๆมาแล้ว1อันแทนที่เราจะต้องไปหาซื้อกระถางเราก็ไม่ต้องแล้วเนาะเราก็ประหยัดเงินในกระเป๋าไปอีก และที่สำคัญคือช่วยลดปริมาณขยะด้วยนะครับทำไมเราต้องลดปริมาณขยะนะครับก็เพราะว่า เห็นไหมเด็กๆเห็นภาพนี้ไหมครับก็คือ ที่เห็นในภาพเนี่ยเป็นซากวาฬเนาะเป็นซากวาฬที่มา ตายอยู่ ริมชายหาดนะริมชายหาด ที่น่าสลดใจไปมากกว่านั้นก็คือมีขยะ พลาสติกในท้องมันมากถึง8กิโลกรัมเลยนะครับ เห็นไหมว่าเราอ่ะ ควรที่จะลดการใช้ วัตถุหรือวัสดุที่มัน ย่อยสลายได้ยากอ่ะอย่างเช่นพลาสติกนะครับ ที่เราเห็นก็จะมี พลาสติกโฟมเยอะแยะมากมายเลยเนาะอยู่ในท้องของวาฬอาจเกิดจากการที่เราเนี่ย ไปเที่ยวทะเลแล้วก็ทิ้งขยะลงตามแหล่งน้ำธรรมชาติหรืออาจจะมาจาก การที่เรา ไม่คัดแยกขยะเนาะทิ้งขยะ เรี่ยราดเกลื่อนกลาดนะครับทิ้งลงแหล่งน้ำสาธารณะสุดท้ายเลยเนี่ยแหล่งน้ำพวกนี้มันก็จะไปบรรจบกันอยู่ที่ท้องทะเลนะครับหรืออาจเกิดจากการที่ หน่วยงานที่กำจัดขยะเนี่ย กำจัดไม่ได้มาตรฐานทำให้มีขยะเล็ดลอดสู่ท้องทะเลนะครับ คนที่จะได้รับผลกระทบก็ สิ่งแวดล้อมสัตว์รวมไปถึงพวกเราเองด้วยนะครับเพราะว่าเจ้าพลาสติกพวกนี้มันไม่ได้ย่อยสลายไป 100% นะครับมันกลายเป็นไมโครพลาสติกเนาะ การที่เราไปรับประทานปลาเล็กปลาน้อยในทะเลหรือในแหล่งน้ำเนี่ยเท่ากับว่าเราได้รับไมโครพลาสติกไปพร้อมๆกับมันนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับสิ่งที่ครูจะถามก็คือ ให้นักเรียนเนี่ยลองยกตัวอย่างการนำวัตถุหรือว่าสิ่งของชิ้นนี้นะครับกลับมาใช้ใหม่หน่อยครับดูซิว่ามันคือสิ่งของอะไร เห็นไหมว่ามันคือขวดพลาสติกนั่นเองที่เราเห็นและเราก็พบเจอกันในทุกวัน ทุกวันน่าจะเจอกันทุกวันแน่ๆ เราจะนำขวดพลาสติกเหล่านี้กลับมาใช้ใหม่ยังไงได้บ้างครับ ลองคิดสิ มีบางคนบอกว่าไปทำเป็นกระถางต้นไม้เก่งมากเนาะจากตัวอย่างเมื่อกี้เลยใช่ไหมครับ ที่ครูจะยกตัวอย่างคือนี่เลย อันแรกนะครับเป็นกระเป๋าใส่ดินสอจากขวดพลาสติกเนาะ เป็นการนำ ขวดพลาสติกเนี่ยก้นขวด2ขวดนะครับมาประกบกัน แล้วก็ ติดมันด้วยซิปนะครับก็คือกลายเป็นกระเป๋าใส่ดินสอที่มีซิปรูดได้เนาะ ต่อมาเนี่ยอันนี้น่ารักมากคือ กระถางต้นไม้จากขวดพลาสติกนะครับเป็นการ เห็นไหมว่าทาสีตกแต่งเป็นรูปหน้าแมวด้วยน่ารักมาก ต่อมาอันนี้ก็คือเป็นที่เก็บช้อนเนาะ เห็นไหมว่าจะมีรูเล็กๆอยู่ข้างล่างเพื่อให้น้ำเนี่ยระบายออกด้วยนะครับเพื่อให้ไม่ให้มันขังอยู่ภายใน เขาเรียกอะไรภาชนะอันนี้นะครับ อันสุดท้ายก็คือเป็นบัวรดน้ำนะครับอันนี้ทำง่ายมากก็คือนำฝานะครับมาเจาะรูเป็นรูเล็กๆแบบนี้เห็นไหมพอเราใส่น้ำแล้วก็ เทหรือบีบเนี่ยมันก็จะมีน้ำพุ่งออกมาเป็นฝอยเล็กๆนะครับก็คือเป็นบัวรดน้ำนั่นเอง ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการนำ วัสดุหรือวัตถุที่ใช้แล้วเนี่ยกลับมาใช้ใหม่เนาะเราก็ได้รู้แล้วนะครับว่าเราสามารถนำวัตถุสิ่งของเนี่ยกลับมาใช้ประโยชน์ได้หลายแบบหลายอย่างเลยนะครับอย่างเช่นการทำ กระถางต้นไม้จากขวดพลาสติกการ อะไรอีกล่ะทำเปเปอร์มาเช่ก็ได้เนาะใช้กระดาษเหลือใช้กับกาว ต่อไปนะครับเป็นการสรุปบทเรียนในหน่วยที่2ของเราเนาะจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ในหน่วยที่2ของเราเนี่ยก็เป็นเรื่องของเล่นของใช้แสนสนุกนะครับก็คือเราได้เรียนเกี่ยวกับการดูดซับน้ำของวัสดุแล้วก็การ ใช้ประโยชน์จากวัสดุต่างๆเนาะ ไม่รู้ว่าจำได้หรือเปล่าครับเรื่องแรกที่เราเรียนกันไปเนี่ยคือเรื่องการดูดซับน้ำของวัสดุนั่นเอง ก็คือเราเรียนเพื่อให้รู้ว่าวัสดุแต่ละชนิดเนี่ยมีสมบัติการดูดซับน้ำที่แตกต่างกันเนาะบางชนิดอาจจะดูดซับน้ำได้ดูดซับน้ำไม่ได้หรือว่า อาจจะดูดซับน้ำได้ดีกว่าชนิดอื่นนะครับ รถแรงมากครับตอนนี้ ก็อย่างเช่นนะครับผ้าขนหนูที่เราเห็นในภาพสีน้ำเงินนะครับก็จะมีสมบัติในการดูดซับน้ำส่วนผ้าร่มเนี่ย ขึ้นชื่อว่าผ้าเหมือนกันนะครับแต่ว่าผ้าร่มไม่ดูดซับน้ำหรือกันน้ำนั่นเองเนาะ ต่อมาครับ สมบัติของวัสดุที่ได้จากการผสมวัสดุนั่นเอง เรื่องนี้เราได้รู้ว่าวัสดุบางชนิดเนี่ยนำมาผสมกันแล้วทำให้ได้วัสดุที่มีสมบัติใหม่หรือว่าเปลี่ยนไปจากเดิมเนาะอย่างเช่นเปเปอร์มาเช่นะครับก็คือเป็นการนำ กระดาษผสมกับกาวทำให้กระดาษเนี่ยมีความแข็งแรงมากขึ้นแล้วก็อาจจะ ไม่ดูดซับน้ำหรือว่ากันน้ำได้ด้วยเนาะพอเห็นไหม เห็นไหมว่าเปเปอร์มาเช่เนี่ยเอามาทำเป็นรูปทรงต่างๆได้นะครับ สามารถสร้างรายได้ได้ด้วยเนาะหรืออาจจะเป็นคอนกรีตนะครับคอนกรีตเนี่ยที่เกิดจากการนำปูนซีเมนต์ทรายหินแล้วก็น้ำนะครับมาผสมกัน เมื่อมันเย็นตัวลงเนี่ยเจ้าคอนกรีตก็จะมีความแข็งแรงทนทาน ใช้ทำบ้านถนนตึกต่างๆได้นะครับ ต่อมาครับ การใช้ประโยชน์จากวัสดุในเรื่องที่ 3 ก็คือเป็นการนำวัสดุมาใช้ประโยชน์ตาม วัตถุประสงค์ของเรานะครับ อย่างเช่น สมมุติว่าเราอยากได้ถุงมือล้างห้องน้ำ เราก็ควรจะใช้ถุงมือที่ทำมาจากวัสดุอะไร ไม่พลาสติกก็ยางเนาะที่มันสามารถกันน้ำกันน้ำยาล้างห้องน้ำได้ ไม่ให้มากัดมือเรา ต่อมาเรื่องสุดท้ายที่เราเรียนกันไปเมื่อกี้เลยนะครับ ก็คือการนำวัสดุที่ใช้แล้วกลับมาใช้ใหม่นั่นเอง ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับการนำวัตถุหรือสิ่งของที่ เราใช้แล้วเนี่ยกลับมาใช้ใหม่ให้ได้ ประโยชน์หรือว่าให้คุ้มค่ามากที่สุด อย่างเช่นการนำขวดพลาสติกมาทำเป็น กระถางต้นไม้ หรืออาจจะเป็นกระปุกออมสินก็ได้ นี่หรือจากในภาพก็จะเป็นยางรถยนต์นะครับ ที่เอามาทำเป็นของเล่น กระถางต้นไม้ หรืออาจจะเป็น ที่นั่งก็ได้นะครับ ซึ่ง ในหน่วยที่2เราก็มีอยู่เท่านี้นะครับ สรุปสั้นๆมีประมาณนี้ในสไลด์นี้เลย นะก็จบไปแล้วนะครับสำหรับหน่วยที่2ของเราเนาะก็หวังว่านักเรียนเนี่ยจะได้รู้เกี่ยวกับเรื่องการดูดซับน้ำของวัสดุ แล้วก็การนำวัสดุมาใช้ประโยชน์ยังไงให้มีความเหมาะสมเนาะและที่สำคัญเนี่ยอย่าลืมเห็นความสำคัญในเรื่องของขยะด้วยนะครับ ก็คือก่อนจะทิ้งเนี่ยควรคัดแยกขยะเนาะแล้วก็ทิ้งขยะให้ลงถัง ไม่ทิ้งขยะในที่สาธารณะหรือว่าลงแหล่งน้ำนะครับ เพื่อเป็นการ ทำให้โลกของเราน่าอยู่มากขึ้นวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ก็ เป็นคลิปสุดท้ายแล้วไม่รู้ว่าเราจะเจอกันอีกใน คลิปไหนในเรื่องอะไรเนาะวันนี้ก็ขอบคุณนักเรียนที่ติดตามมาจนถึงคลิปนี้เนาะ ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย